ปิดไลฟ์ไปคุยกันสองคนก่อนไหม พออยู่กันสองคนก็หาว่าเหงาให้ถ่ายมาลงหน่อย นี่ก็มาไลฟ์คุยปกติไงแต่ก็มาบ่นโถเอ้ย พอหายไปก็บอกว่าหายไปไหน พออยู่ก็บอกว่าหาย อ้าวพอมาอยู่ด้วยก็บอกว่าอยู่ด้วยกันสองคนไป เอ้า จะต้องทำยังไงเนี่ยถึงจะพอใจ ฮะ เซฟเคลียร์ดิ
สวัสดี
<laughs>
<laughs> ตัดบท
พอพิมพ์ในบอร์ดแคสก็หาว่าอวด พอไม่พิมพ์ก็บอกว่าหายไปไหน อ้าว อ้าวยังไงกันแน่ <laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อยไม่ได้หรอก ร้อง
เราซ้อมไว้อยู่
ตอนโดนถูกคีย์เกินอ่ะ
จริง
แกพวกฉันเหงานะ ทำไมถึงเหงาอ่ะ
อะไรบ่อยๆมาแล้ว
ไอเซฟมึงต้องใช้ครีมนวดแล้วมึงรู้ตัวปะ
ทำไมลูกผมเยอะ
ไม่ใช่มันฟูอ่ะ มันไม่เป็นแบบ <laughs> อะไรนะไม่ได้อาบน้ำเหรอ
<laughs> เพราะอะไรล่ะ
<laughs> ทำไม ทำไม
เพราะมึงไงสัตว์บอกรีบไปรีบไป
ก็มึงตื่นสายวันนี้ กูนั่งหิวเปรตอยู่ตอนเช้า เออ
โทรปลุกกูแล้วก็ แล้วก็มาบ่น
<laughs> ก็มึงตื่นสายทำไมไม่ตื่น
เหี้ยดีกูตื่นก่อนล่ะ
เอาก็
ไม่
<laughs>
สู้ไม่ไหวละ
ก็ <laughs>
สู้ไม่ไหวละ
ก็มึงไม่ค่อยกินหรือเปล่าตอนเช้า
ฮะ เหี้ยทำไมมันเก่งจังวันนี้
อันนี้ อันนี้มันเป็นด่านแบบด่านด่านใหญ่อะมีบอสไม่กี่ตัว
อืม ทีขี้บ่นเขาด่ามึงแล้วเห็นไหม
เออมึงเล่นนานจังวะกูเล่นแป๊บเดียวหมดอ่อนสรุปใครเอาแต่ใจกว่ากัน
พูดได้เลย
ว่ามึง
ตอบได้เลย ไม่ใช่ครับ
ใช่
ไม่ใช่
มึงนั่นแหละ
มึงอะแหละ
กูได้ใจตรงไหน
โอ้โห
โอ้เรื่องไหนเอาพูดมาพูดมา
โอ้โหเอา ไม่เอาเรื่องไหนดีกว่า
เอาเรื่องไหนวะเรื่องไหนเรื่องไหนกูไม่กูเอาแต่ใจเรื่องไหน
<laughs> ไม่เอาเรื่องไหนดีกว่า เอามึงไม่เอาแต่ใจเรื่องไหน
แล้วมึงเอาแต่แล้วมึงไม่เอาแต่ใจเรื่องไหน
แล้วกูไม่เอาแต่ใจเรื่องไหนอะ
มึงเอาแต่ใจทุกเรื่องอ่ะ
เรื่องไหนบ้างอะ
กูบอกกูจะนั่งกูต้องทำงานต้องใช้เก้าอี้ต้องใช้คอมมึงไปนั่งตรงนู้นไป
เอ้าก็มึงเอาแต่ใจจะเอาเก้าอี้ตัวนั้นไง
กูไม่ได้เอาเก้าอี้กูจะทำงานมันจะมีความจำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์แล้วมึงไปนั่งหน้าคอม
ทำไมอะมันเปิดเสียงฟังอยู่ดีนี่
มันก็ต้องโฟกัส
แล้วทำไมต้องเอาเก้าอี้ตัวนั้นล่ะ <laughs> น้ำมึงเอาแต่ใจ
แล้วทำไมไม่ไปนอนตรงโซฟา
เอา เอาแล้วกูจะนั่งกูนั่งอยู่อ่ะ ก็กูนั่งอยู่อ่ะ
ก็มันต้องใช้คอมไหมแล้วมันไปแล้ว
ก็ก็ใช้คอมไปดิกูไม่ได้ใช้
แล้วมึงจะไปนั่งหน้าคอมทำไมถ้าไม่ได้ใช้คอม
ฮะก็กูนั่งเก้าอี้ไง เก้าอี้ตัวนั้นมันสบายสุดนี่
<laughs> ไอ้ ตอนแรกจริงๆตอนนั้นน่ะจะจะซื้อมาอีกสามตัวแล้วแต่ต้าบอกว่าลองตัวอื่นก่อนเผื่อมันแบบสบายกว่า
ทุกคนตัวนั้นมันดีสุดในออฟฟิศ
สรุปไม่มีตัวไหนสบายเท่าตัวนั้นเลยแบบมัน่ไปเอ้ยไปไปอีเกียกันไหม
ใช อะไรนะ
วันนี้ไปอีเกียกันไหม
วันนี้อ่ะ
อืม
อืม
วันนี้กูเบื่อนี่แล้วอ่ะอยากไปข้างนอกบ้าง
อ่าอีเกีย
ไปกันไหมไปเดินเล่น
ทุกคนไปอีเกียกันเปล่าไปเดินอีเกียกัน
<laughs>
ไปตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะปังยังไม่ได้บอกว่าไปเดี๋ยว หรือเราไป จากที่นี่ก่อน
โจช่วงนี้ไม่ค่อยอยากอยู่ออฟฟิศ อืม ไปไหมอ๋อไอคิมมันจะไปกินข้าวร้านหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปไปหาซื้อของซื้อของกันไหม
อืม
เดินนู่นเดินนี่นิดนึงเนาะกูอยากสูดอากาศด้วย
เออ
เนาะ
ไปสักไกลเลย
<laughs> เรามี drivers ไง
ไอสัตว์
เอาอย่าพูดคำหยาบมากได้ไหม
อ๋อ โอเค
หัดบ้างคงครับอะ
ครับ
ครับ
อ่า ตันแล้วไม่ผ่านอะไรแล้วอ่ะ
นี่ไงเล่นเคหสถานยัง เนี่ย แชร์ที่ยังไม่ได้เล่นเลย โหของได้ไม่หมด
กู
เราทำบน
มันกดอะไรนะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนไงนะ
อ๋อมึงกดนี้ไปก่อน โอเคอันนี้เฮ้ยถ้ากูออนอยู่กูได้ตั้งสิบหัวใจนะเนี่ยกูออกไลฟ์ไปเล่นเกมเลยไหมเนี่ย <laughs> ตึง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 
ตึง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 
<laughs>
ไม่มีทางที่จะมีคนเอ้ย
ใครขี้งอนเหมือนกันโอ้โหไอเซฟขี้น้อยใจเลเวลล้าน
ผมไม่ได้น้อยใจครับผม
เขาเรียกว่าน้อยใจที่มึงทำเขาเรียกว่าน้อยใจมึงรู้ตัวไว้
เออก็มีบ้าง
กันเลเวลล้าน
เพราะว่าเพราะว่า มึงมึงมันเลว
มึงเร็ว
ผมมันเลวพูดสิ
ผมเป็นเลว
ไงต่อวะ
มึงเลวตรงไหน
คนไงต่อเฮ้ยอันนี้สวยอะ
เดี๋ยวมันจะโวยวายนะ เออซื้อมาดิ
เฮ้ยมีแมวเนี่ย ไอ้เหี้ย
แล้วมันใช้ตัวเยอะมากเลยมึงมีตัวอะไรเปิดก่อน
กูไม่มีอะไรเลยอะ
อืม
อันไหนนะที่แบบไปช่วยเพื่อนอะหรืออะไร
อ๋อก็ตรงนี้ก่อน นี่ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยนี่ มันไม่มีอ่ะมึงแปลเพื่อนเยอะๆดิ เออไม่ขึ้น เออเออไปแอคเขาแล้วกัน
เฮ้ยอันนี้ก่อน
ไปแอคเขา เออไปนั่งแอคเขา
กิวอยู่ไหนวะ อยาก add คนในกิว
อืม ไปกดในคิวดิ ข้างนอกข้างนอก ข้างหน้า
เราทำเพื่อกิว
ซุป ซุปนี่